สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ ป.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการหมู่บ้านเพ็ญศิริสี่ครับบ้านหลังที่ผมยืนอยู่นี้เลยครับคุณผู้ชมบ้านหลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นขนาดเนื้อที่ ยี่สิบจุดเจ็ด ตารางวา สามห้องนอน สองห้องน้ำครับหลังนี้เราทำการรีโนเวทให้ใหม่พร้อมเข้าอยู่เลยครับคุณผู้ชมหลังนี้อุปกรณ์ตกแต่งครบจะสวยและน่าอยู่แค่ไหนเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับตามมาเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมก่อนจะเข้าไปชมภายในตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศโดยรอบๆบ้านเลยนะครับที่เห็นด้านหน้าอยู่ตรงนี้นะครับอ่าจะเป็นป้อมรปภถนนเลียบวารีคูขวานั่นเองครับ บ้านหลังนี้นะครับอยู่ในซอยเลียบวารี ยี่สิบห้าทับหนึ่ง ครับหมู่บ้านเพ็ญศิริสี่ครับคุณผู้ชมจากป้อมรปภด้านหน้าตรงโน้นนะครับก็เข้ามาประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรไม่เกินนะฮะนิดเดียวเข้ามาสะดวกมากๆถนนกว้างมากๆเลยครับคุณผู้ชมตามที่เห็นเลยนะครับเข้ามาก็จะเจอกับบ้านหลังนี้ของเราเลยนะนี่เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่แนะนำครับคุณผู้ชมด้านในนะครับอ่าเข้ามาจากด้านหน้าแล้วประมาณสามร้อยเมตรด้านในตรงไปเห็นไหมฮะสุดซอยตรงโน้นอะไรที่เห็น ตรงนั้นก็จะเป็นสโมสรสระว่ายน้ำนะครับอ่ามีฟิตเนสสระว่ายน้ำต่างๆให้มีสวนอ่าถือว่า ครบเลยนะครับจุดเด่นของบ้านหลังนี้อีกหนึ่งอย่างนะคุณผู้ชมก็ใกล้สำนักงานเขตหนองจอกเพียงสี่กิโลใกล้แมคโครหนองจอกประมาณสี่กิโลสวนสาธารณะหนองจอกโรงพยาบาลการุรัศมีนะก็ประมาณสี่กิโลบิ๊กซีด้วยนะครับในละแวกนี้ก็ถือว่า ใกล้นะครับเดินทางสะดวกเลยนะครับเข้าตลาดเมนก็ง่ายนะครับหลังหลังนี้นะอ่าเป็นทาวน์เฮาส์ สองชั้นนะครับขนาดเนื้อที่ ยี่สิบจุดเจ็ด ตารางวา สามห้องนอน สองห้องน้ำครับทำการรีโนเวทให้ใหม่สวยๆเลยพร้อมอยู่หน้าบ้านนะครับจอดรถได้หนึ่งคันคุณผู้ชมแล้วก็ด้านในจอดรถได้หนึ่งคันครับถนนกว้างครับกว้างมากๆแล้วก็บรรยากาศเงียบเลยนะครับตอนนี้ก็ถือว่าลมก็ดีนะแต่ว่าแดดจะแรงนิดนึง <laughs> ตอนนี้ที่ผมยืนอธิบายอยู่นะครับตอนนี้โหแดดหลังร้อนเผาเลยฮะขออนุญาตเข้าร่มก่อนนะครับคุณผู้ชมมาเข้ามาร่มก่อนนี่ครับอ่ะก่อนเข้าไปในบ้านก็นี่ฮะพื้นรางวีตรงนี้เนี่ย ก็ห่างจากตัวบ้านอยู่นะแล้วก็จากพื้นรางวีตรงนี้นะฮะอ่ะพื้นรางวีขึ้นตัวบ้านเนี่ยครับก็เขายกสูงขึ้นค่อนข้างเยอะนะถือว่าชันพอสมควรอยู่นะก็จุดเด่นก็ในเรื่องของไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำนะฮะอ่าน้ำไม่ท่วมแน่ๆอยู่แล้วนะครับก็จะชัน slope ขึ้นมาด้านบนนะครับจอดรถได้หนึ่งคันปูกระเบื้องให้เต็มแนวเลยนะครับอ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งประตูด้านหน้าเป็นแบบบานพับนะครับสามารถพับออกไปแบบนี้ได้เลยนะอ่าประมาณนี้ครับก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมเนี่ยครับ ข้างในเข้ามาที่จอดรถครับอ่าด้านข้างตรงนี้หน้าบ้านเราก็จะมีอ่าจุดโต๊ะนั่งเล่นนะอ๋อบ้านหลังนี้หันหน้าทิศตะวันตกครับคุณผู้ชม ก็เช้ามาจะไม่มีแดดครับก็จะมีช่วงนี้ครับประมาณ สิบเอ็ดโมง เที่ยงบ่ายโมงเนี่ยครับแดดก็จะประมาณนี้ครับอ่าก็จะได้ประมาณนี้แต่ว่าด้านข้างนะครับเราก็ ตีระแนงลายกั้งปลาให้กั้นเพิ่มความเป็นส่วนตัวสวยๆให้ ด้านบนใส่หลังคาโครงเหล็กอ่าพร้อมกับ พี ยู โฟมรางน้ำซ่อนให้ครบเลย ฝั่งซ้ายขวาเราใส่ระแนงก้างปลาให้เพิ่มความเป็นส่วนตัว ก็ถือว่าดูสวยงามแล้วก็ดูเป็นส่วนตัวด้วยเก๋ด้วยนะฮะอ่าก็ถือว่าโอเค แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ครับคุณผู้ชมก็จะมีอ่าปูนที่เป็นขอบรั้วกั้นสูงขึ้นมา มีช่องระบายลมให้ด้วยนะครับ ก็เหมาะนะคุณผู้ชมเย็นๆก็นั่งเล่นตรงนี้ได้เลยนะอ่าตรงนี้ครับก็จะมีเก้าอี้ให้ตรงนี้ หนึ่งชุดอ่าโต๊ะหนึ่งชุดเก้าอี้สองตัวนะครับ กระเบื้องลายสวยนะ ก็เนี่ยครับที่จอดรถแล้วก็ในส่วนของโซนจอดรถเองเนี่ยยกสูงมากครับคุณผู้ชมเนี่ยครับขึ้นด้านบนนะตรงนี้อ่าแล้วก็ในส่วนของที่จอดรถขยับเข้ามาอีกนิดนึงก็จะเป็นอีกหนึ่งสเต็ปก่อนที่จะเข้าไปในตัวบ้าน แล้วก็ประตูนี้ก็สามารถเปิดเข้าภายในตัวบ้านจากที่จอดรถได้เลย ตัวนี้ก็มีปลั๊กให้ด้วยนะคุณผู้ชม ก็มีเก้าอี้นั่งเล่นได้ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยอ่ะเอาเก้าอี้ลงตรงนี้ได้เลยนะ กว้างอยู่คุณผู้ชมนะครับ แล้วก็โปร่งสูงด้วยนะอ่าที่จอดรถไม่ไม่อึดอัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อยู่ในหมู่บ้านเพ็ญศิริสี่ครับเลียบวารี ยี่สิบห้าทับหนึ่งนั่นเองครับ หากท่านใดสนใจบ้านโซนนี้นะ ก็หลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่แนะนำเลยครับ หากสนใจก็สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้ครับโทรว่าผมเลยก่อนเลยครับปอปิ๊กบ้านและที่ดิน ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า อ่ะมาต่อมาเราไปดูด้านในกันเลยครับคุณผู้ชม หลังนี้นะ ก็ ออกไปหน่อยเดียวนะ ตรงนี้ด้านข้างหรือก่อนเข้ามาด้านหน้าก็จะมีเซเว่นมีอ่า โลตัสโกเฟสนะคุณผู้ชมอุ้ยสะดวกเลยก่อนเข้าบ้านเนี่ยครับ เวลาจะเข้าบ้านก็แวะซื้อของก่อนได้เลยนะ สบายๆนะครับอ่าประตูเป็นกระจกอลูมิเนียมบานสไลด์นะครับอ่าสไลด์ได้สองฝั่งเลยนะครับ เข้ามาด้านใน กระเบื้องด้านในเราปูแกรนิโต้ครับ เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ลายพื้น หกสิบคูณหกสิบ ตามนี้ แถมชุดโซฟาโต๊ะกลางแล้วก็พรมด้านล่างอ่าเหมาะเลยนะครับอ่ะให้ดูด้านในยาวต่อเนื่องไปด้านโน้นนะครับ ประมาณนี้ก็น่ารักครับคุณผู้ชม ก็สไตล์บ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมประมาณนี้ครับโซนอ่าทรงบ้านก็จะประมาณนี้ ก็เป็นสัดส่วนลงตัวนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นระแนงเทียมครับ ลายไม้อ่าสวยๆให้ชั้นทีวีฝังลอยให้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีชั้น อ่าสองสามชั้นให้ไว้ใส่ของโชว์เป็นตู้โชว์ไปในตัวด้วยนะครับ ด้านบนฝ้าหลุมไฟซ่อนแล้วก็โคมไฟ แอล อี ดี ให้ สวยๆแบบนี้นะครับ หลังนี้อีกอย่างนะ ผมรู้สึก เงียบอ่าเงียบแล้วก็ลมด้านหลังเข้าเย็นดีมากๆเลย เพราะว่า ด้านหลังห้องอ่าด้านหลังบ้านเนี่ยครับเป็นโซนบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ซึ่งซึ่งก็จะได้อ่าลมจะเข้าห้องนอนที่อยู่ด้านหลังทั้งสองห้องนี้สบายเลยครับ เย็นเชียวอ่ะเนี่ยครับเข้ามาตรงนี้เรามีเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ให้ด้วยนะ พร้อมเก้าอี้สองตัว ก็เก๋เลยนะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีโคมไฟให้ตรงนี้ สองดวงนะครับเชื่อมต่อมาโซนครัวครับคุณผู้ชมตรงนี้ให้ดูโซนซักล้างก่อนเลยอ่าเขาเป็นสัดส่วนดีมีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งแล้วก็มีปลั๊กเดินไว้รอแล้วนะครับนี่ตรงนี้ผมยืนเมื่อสักครู่นี้ครับอ่าเราติดมุ้งลวดให้นะแต่เราเปิดกระจกลมเย็นมากคุณผู้ชมเป็นบางจังหวะฮะที่ผมปิดคลิปตรงนี้ประมาณ สี่ห้า นาทีเนี่ยก็ลมจะ พัดโชยมาเลยนะเนี่ยเข้าช่องนี้อ่ะช่องนี้เลยนะครับลมเข้าดีอ่ะครัวก่อนอ่ะครัวมาเป็นอ่ารูปทรงตัว L เข้ารูปเลยนะคุณผู้ชมอ่ะเก๋ดีสวยพร้อมเข้าอยู่เลยนะครับซิงค์สเตนเลสหนึ่งหลุมครับอ่าตรงนี้แล้วก็ top ที่ก่อมาแล้วก็ใส่ขอบคิ้วสีทองให้เพิ่มความสวยหรูหราเลยเตาแก๊สสองหัวครับผู้ดูดควันอ่าพร้อมใช้งาน ก็ ลงตัวนะคุณผู้ชมแล้วก็ด้านบนหลังคาก็เป็นระแนงซ้อนร่องให้แบบนี้นะครับ กระเบื้องปูสุดชนฝ้าเลยด้านในก็จะใส่เก็บของครับแล้วก็ใส่เตาแก๊สให้ตรงนี้เดี๋ยวผมดูให้ด้านในซิงค์บานบานซิงค์สวยด้วยนะอ่าเนี่ยครับบานซิงค์เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านในก็น่าจะปูกระเบื้องให้อ่าปูกระเบื้องให้ด้วยนะครับสวยงามดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ โอเคเหมาะเลยนะคุณผู้ชมนี่ครับแถมให้ของใหม่ทั้งหมดนะครับพร้อมเข้าอยู่พร้อมใช้งานสำหรับบ้านหลังนี้ครับราคาเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะหากท่านใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็ โทรมาสอบถามทักสอบถามผมได้เลยหรือแคปรูปส่งไลน์ง่ายสุดนะครับสะดวกเลยบางทีลูกค้าโทรมาคุณปีพี่สนใจบ้านหลังนี้นะอย่างเงี้ยอ่าบอก ถาม อี พี ลูกค้าลูกค้างงฮะจำ อี พี ไม่ได้ก็แนะนำครับอาจจะได้ไม่สับสนนะครับก็แคปรูปส่งไลน์ผมมาเลยนะครับทักผมส่งไลน์มาเดี๋ยวผมดูให้นะฮะชอบหลังไหนหรือจำ อี พี ได้ก็ง่ายเลยนะครับผมจะใส่ อี พี ไว้ทุกๆคลิปอยู่แล้วนะครับอ่าด้านในมองไปด้านนอกประมาณนี้ครับคุณผู้ชม อ่าสวยๆเลยนะครับ สบายตามากๆดูสะอาดตามากนะฮะบ้านหลังนี้นะโทนสีโทนไฟต่างๆของตัวบ้านก็จะลงตัวมากๆเลยครับดูสบายตาดูสะอาดตามากๆเลย ก็จะมีหน้าต่างให้ตรงนี้ด้วยนะอ่าช่องลมอ่าห้องครัวโทษที <laughs> พูดไปพูดมาอธิบายไปที่มา อธิบายไปที่มาลิ้นพันเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับเมื่อสักครู่มีสายเข้ามาฮะก็ลูกค้าสนใจดูบ้านเนาะก็ ก็กำลังดีใจอยู่ฮะคุณผู้ชม โอเคครับตรงนี้ก็มีเคาน์เตอร์ให้ด้วยนะนี่ครับอ่าประมาณนี้ สวยเลยนะหลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่แนะนำครับมีเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ให้แจ่มๆเลยนะครับก็อาจจะเสริมโต๊ะทานข้าวในส่วนจุดนี้ได้นะครับหรือด้านในก็ได้ครับกว้างอยู่อ่าถัดมาจะเป็นห้องน้ำคุณผู้ชมอ่าเว้านี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเว้าแล้วก็แนวห้องน้ำห้องน้ำก็จะถือว่าได้แนวยาวนะครับอ่าแนวยาวตามตามผนังห้องเลยอ่าจากจุดนี้ โซนด้านนี้ แต่ว่าอาจจะกว้างประมาณไม่ถึงสองเมตรหรือสองเมตรประมาณนี้อันนี้คือตู้ control ไฟครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นช่องสวิตช์นะตรงนี้นะครับ มาดูห้องน้ำกันเลยคุณผู้ชมตามมา ห้องน้ำได้แนวยาวนะครับ ตามแนวของตัวห้อง น่าจะประมาณเมตรแปดสิบหรือสองเมตรเนี่ยฮะความกว้างนะอ่าโดยประมาณอ่าประมาณนี้แนวนี้นะครับ แนวนี้ ประมาณนี้ มีช่องระบายลมไปด้วย แล้วก็กระเบื้องปูสุดชนฝ้าอ่าก็ถือว่าโอเคเลยนะ สุขภัณฑ์ต่างๆเปลี่ยนให้ใหม่กระเบื้องปูใหม่เลย สวยอาบน้ำได้ด้านล่าง ก็ได้ความยาว อ่าตามแนวตัวห้องเลย ก็ไม่อึดอัดนะคุณผู้ชมเข้ามาอาบน้ำก็จะได้ โล่งๆเลย ลายกระเบื้องก็ปูสวยด้วยนะครับ อ่าแล้วก็อ่างล้างหน้ากระจกบานใหญ่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคเลยนะ พร้อมก็อยู่เลยนะคุณผู้ชมหลังนี้อ่าก็เหมาะอีกหนึ่งหลังครับ หากสนใจก็สามารถนัดผมเข้ามาดูบ้านได้นะครับ โทรหาผมได้เลยครับปอปิ๊กบ้านและที่ดินอ่ามุมนี้เก๋มากเลยครับคุณผู้ชมอ่าโอเคครับ เดี๋ยวถัดมาเดี๋ยวเราจะไปชมด้านบนกันเลยครับคุณผู้ชมอ่าด้านล่างก็จบแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวด้านล่างก็จะเหลือตรงนี้อีกนิดนึงนะ ก็จะเป็นห้องเก็บของแล้วก็ประตูนี้นะคุณผู้ชมก็จะเป็นประตูที่เปิดออกที่จอดรถนั่นเองครับ เปิดเข้าออกจากที่จอดรถอ่าก็จะสะดวกสบายนะครับอ่าก็จะมีเป็นชั้นเป็นพักแบบนี้ ก็ถือว่าสะดวกแหละ มุมนี้ก็อาจจะอ่ะมีโต๊ะน้อยๆนั่งชิวๆได้นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นของช่างเขายังไม่เก็บนะฮะเป็นวงกบบานหน้าต่างนะครับ ว่างอยู่คุณผู้ชมเนี่ยครับ อ่าแถวนี้น้ำไม่ท่วมนะอะไรครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านบนคุณผู้ชมตามมาครับ บันไดเป็นอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ห้องนี้ก่อนยังไม่ได้ดูนะครับ ห้องเก็บของ นี่ ห้องเก็บของก็ถือว่าใส่ของได้พอสมควรนะครับอ่าลึกไปด้านในตรงโน้น โครงบันไดจะเป็นซีเมนต์หล่อนะอ่าเป็นซีเมนต์แข็งแรงแน่นหนามากๆนะครับ แล้วก็ สีของบันไดก็ออกออกแนวแบบสไตล์มินิมอลเลยนะครับราวจับประมาณนี้มาตามมาเลยครับคุณผู้ชมขึ้นข้างบนกัน ขึ้นมาก็จะเป็นบันไดพักใหญ่เลยนะเป็นพักเดียวยาวตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นอีกด้านบน ขึ้นมาก็จะประมาณนี้ครับ สะอาดตามากๆนะคุณผู้ชมนะ สีของบันไดสีของโทนบ้านนะครับ ขึ้นมาโถงบันไดจะประมาณนี้เลยนะครับ มีโคมไฟให้ตรงนี้หนึ่งชุดนะครับสวยๆเลยไปเดี๋ยวไปดูด้านบนกัน เดี๋ยวผมพาชมห้องนอนใหญ่ก่อนนะคุณผู้ชมเป็นห้องนอน master ครับ ห้องนี้ก็จะเป็น ห้องนอนที่อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนั่นเองครับ ก็ได้ความยาวตามแนวของตัวบ้านเลยนะครับ นี่เลยครับ แล้วก็ได้บรรยากาศลมเย็นจริง ๆ เลยนะ หลังนี้นะอ่ะผมเปิดประตูเนี่ยลมจะเข้าจากด้านหลังครับ นี่ครับ ก็รับแสงกระจกสไลด์กระจกบานใหญ่ ตรงนี้ก็จะมีอ่าเป็นระเบียงออกมาให้รับลมได้ด้วยนะคุณผู้ชม เป็นระเบียงของเราในห้องนอน master นี้นะครับ ระเบียงก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีตัวกั้นกันแดดให้อ่าประมาณนี้ดูวิวได้ เนี่ยครับ ออกมา ก็จะเป็นด้านหน้าของถนนที่เข้ามานะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นโซน คลับเฮาส์สระว่ายน้ำนั่นเองครับอ่าสระว่ายน้ำก็น่าว่ายมากนะครับผมไปมองดูแล้ว น้ำใสแจ๋วเลยอ่า สะดวกครับอ่ามีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะครับนี่คือห้องนอนห้องนอนใหญ่ครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้ครับถือว่าโอเคเลยอ่ะถัดมาเลยนะครับ ผมจะพาไปชมห้องน้ำแล้วก็อีกสองห้องนอนนะครับอ่ะตามมาเลยครับห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงกลาง ห้องน้ำรวม อ๋อห้องน้ำห้องนี้ก็กว้างอยู่ครับคุณผู้ชมประมาณนี้แล้วก็ลายกระเบื้องก็ปูสวยด้วยนะครับกระเบื้องปูสุดชนฝ้าคุณผู้ชมด้านบนนี้ฮะมีโคมไฟต่างๆให้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนมาด้านนี้อ่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพ กระเบื้องลายน่าจะคนละลายกับด้านล่างนะครับอ่าแต่สุขภัณฑ์อันเดียวกัน สวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคแล้วก็ด้านบนก็จะมีช่องสวิตช์ให้ในห้องน้ำตรงนี้นะ โอเคครับนี่คือห้องน้ำที่อยู่ด้านบนครับก็เป็นห้องน้ำที่สองนั่นเองคุณผู้ชม ถัดมาเลยเดี๋ยวผมจะพามาชมห้องนอนที่สองที่อยู่ด้านบนห้องนอนนี้จะได้บรรยากาศวิวหลังบ้านนะอ่านี่ครับแล้วก็จุดเด่นของบ้านหลังนี้เลยก็ หลังบ้านไม่ติดใครเนี่ยเนี่ยไม่ติดโอ้โหลมแรงมากๆเลย นี่ครับลมแรงจริงๆนะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับเพราะอะไรถึงได้ลมเพราะว่าบ้านโซนนี้จะเป็นบ้านชั้นเดียวครับหลังคาเขาจะไม่สูงซึ่งเวลาเราเปิดหน้าต่างบ้านนะครับ ลมจะเข้าเต็มๆเลยนะฮะเนี่ยทั้งแนวเลยก็ได้บรรยากาศนู้นเห็นไหมครับสังเกตอ่าที่เขาตากผ้าอยู่ปลิวเลยนะครับอ่าผมยืนอยู่ตรงนี้ลมแรงมากๆเลยครับอาจจะเข้าไมค์ผมหรือเปล่าลมแรงจริงคุณผู้ชมเนี่ยลมเย็นเลยผมเปิดประตูเนี่ยครับนี่คือห้องนอนที่ สองนะครับ ถัดมาเนี่ยผมพาไปชมอีกหนึ่งห้องอยู่ใกล้กันเลยครับ ห้องก็น่ารักนะคุณผู้ชมก็น่าจะใส่เตียงเตียงห้าฟุตได้นะครับนะเนี่ยครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับถัดมาก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องครับอยู่ใกล้กันอ่าเนี่ยครับห้องนอนที่สามอ่ะมาดูเลยได้วิวเดียวกันเลยนะครับคุณผู้ชม อ่า เขาใส่ ตัวดูดประตูไว้เพราะว่าลมมันแรงครับเพราะว่าเปิดประตูไว้ไม่ได้อ่าเปิดกระจกนี่นะครับบ้านหลังนี้เขาใส่ตัวดูดประตูผนังไว้เนี่ย มันจะได้ไม่ไม่ไม่ชนอ่าห้องนี้ก็เช่นเดียวกันวิวเดียวกันเลยครับ โอ้โหเปิดหน้าต่างมาลมบิวเลยอ่าได้ยินไหมฮะเสียงน่าจะเข้าไมค์ผมอยู่มั้งเนี่ยครับก็ได้บรรยากาศแหละคุณผู้ชมนะถือว่าได้ความเป็นส่วนตัวนะครับเพราะว่าเราก็จะไม่เห็นใคร เห็นแต่หลังคาเพื่อนบ้านเนี่ยครับแต่ว่าได้ลมนะได้ลมอ่าลมเย็นจริงๆเลยนะเปิดหน้าต่างห้องนอนนี่ไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะครับบ้านหลังนี้ลมเข้า อ่านู่นฮะด้านหลังเวิร์กโน้นก็จะเป็นป่ากกนะครับเป็นป่ากกเป็นป่าข้าวเป็นป่านะตรงนั้นจะไม่มีบ้านคนเป็นเวิร์กใหญ่เลยนะนู่นแนวหลังบ้านหลังคา อ่าหลังหลังบ้านฝั่งด้านโน้นนะครับทั้งแนวเลยนะครับตรงนู้นจะไม่มีอะไรเลยอ่า เห็นไหมครับเห็นไหมครับนู่น รู้สึกว่าอ่าตรงนี้นะฮะก็เห็นไหมโลตัสโกเฟส ซี เจ มินิมาร์ทก่อนเข้าบ้านเราอะครับนิดเดียวอ่าสามารถจอดซื้อของตรงนั้นแล้วก็เข้าบ้านประมาณร้อยเมตรก่อนจะเข้าบ้านนะครับสะดวกมากๆแล้วก็ก่อนจะเข้าบ้านอีกก็จะมีเซเว่นโอ้โหไม่ต้องห่วงเลย สบายสะดวกจริงๆนะครับถ้าอยากจะได้อาหารจริงจังก็ อีกสี่กิโลฮะย้อนกลับไปนิดนึงฮะก็แมคโครหนองจอกนะครับ โอเคเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้คุณผู้ชมหมู่บ้านเพ็ญศิริสี่นะครับอยู่ถนนเลียบวารีซอยเลียบวารี ยี่สิบห้าทับหนึ่งครับหากสนใจก็สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้เลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับบ้านหลังนี้ครับที่ผมได้พาชมทั้งหมดเลยนะครับทั้งข้างบนข้างล่างทุกห้องรวมถึงบรรยากาศโดยรอบๆบ้านเลยนะครับบ้านหลังนี้ต้องบอกเขาว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น renovate ให้สวยๆพร้อมอยู่เลยนะครับอุปกรณ์ตกแต่งตามคลิปวิดีโอที่ผมได้พาชมไปเลยนะครับหลังนี้ใกล้คลับเฮาส์ใกล้สระว่ายน้ำนิดเดียวเลยนะครับเข้าไปนิดเดียวเลยนะฮะสะดวกสบายมากๆถนนกว้างแล้วก็สะดวกสบายในเรื่องของอาหารการกินครับตลาดร้านสะดวกซื้อมีเยอะมากๆเลยสำหรับ ที่นี่นะครับหากท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้เลยครับโทรหาผมได้ครับปอปิ๊กบ้านและที่ดิน ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไว้ด้วยนะครับผมมีบ้านหลังใหม่ที่รีโนเวทเสร็จแล้วผมเข้าอยู่ผมรีวิวให้คุณผู้ชมชมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ